ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกาเศษ หลวงตาได้เดินธุดงค์มาถึงที่ภูสอยดาว จังหวัดพิษณุโลก ภูสอยดาวจัดเป็นอุทยานแห่งชาติ ที่มีพื้นที่ ที่ครอบคลุมจังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลกเป็นพื้นที่ ป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม และเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ยอดภูสอยดาวสูงถึง 2,102 เมตร ซึ่งจัดเป็นอันดับที่ 4 ของประเทศไทย และจุดเด่นที่น่าสนใจคือทุ่งดอกไม้สีม่วงที่เรียกว่าดอกหงอนนาค และดอกไม้หลากสี ในช่วงฤดูฝน ลักษณะภูมิอากาศจะมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี และคืนนี้หลวงตาก็จะพักจำวัดที่นี่ และหลวงตาจะจำวัดที่นี่พร้อมกับสวดมนต์แสดงธรรม ขอเรียนเชิญทุกท่านสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ